สวัสดีจ้าอยู่กับรายการที่นี่ฝั่งธนมันเป็นรายการที่ช่องคุณเอมให้ทำมาเพื่อแบบมาบัฟกันว่าบ้านใครอ่ะอาหารอร่อยกว่ากันก็จะมีปากเกร็ดปทุมธานีแต่ว่าของเราคือฝั่งธนวันนี้เราก็อยู่ที่จรัญสี่สิบเก้าเราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆซึ่งร้านเนี้ยเธอเราจะบอกว่ามันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่บางจังหวะมานะเธอคนนะจะรอเยอะมากนี่เคยยืนรอประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นตรงที่ว่าคิวมันไม่เยอะแล้วว่าเพราะว่าน่าจะเป็นแบบกระแสหม่าล่ามันมันเวอร์กว่าเราก็กำลังจะเดินไปนิดเดียวประมาณสักสามร้อยเมตรได้นะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายที่ร้านให้ดูไปรอเลยแต่เราบอกเลยว่าฝั่งธนอร่อยกว่าทุกที่จบ ถ้าใครอยากจะแบบมากินตามนะก็นั่งรถไฟฟ้าได้ไปลงที่สถานีบางยี่ขันแล้วก็เดินย้อนกลับมามันจะลงตรงตลาดอินดี้ก็เดินย้อนมามันก็จะผ่านแบบพวกร้านคาราโอเกะเว้ยแล้วก็แบบผ่านไปรษณีย์ผ่านร้านหม่าล่าแล้วมันก็จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย สองที่ค่ะแม่ เออหนูเอาบะหมี่ต้มยำเบา
ใส่ทุกอย่างเนาะ
ใส่ไส้ด้วยแล้วก็เอาอะไรนะเกาะลอยใส่ก็
ใส่ทุกอย่างเลยนะ
ใส่ทุกอย่างได้ค่ะแม่เดี๋ยวเอาเกาะลอยใส่ไส้ด้วยนะ
รอยยำไส้
ใช่อ๋อเขาจะเป็นแบบเออมียำหนักยำเบานะคะทุกคนมียำหนักยำเบามีหมูสะเต๊ะด้วยรสเด็ด ทำไมกล้องมันตัวใหญ่จังวะ
ไม่รู้
ก็จะเป็นเมนูของเขานะคะเกาะลอยไส้ไส้ลวกอร่อยมากยำแห้งก็อยากกินว่ะ
เออแห้งมาก
หล่อนกินอะไรนะ
ฉันกินใหญ่ยำเบาหนึ่ง
จบเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้ก็หมูสะเต๊ะมาแล้วนะคะแต่นี้ แต่เราไม่ได้สั่งนะพี่เขาสั่ง จริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรพวกนี้แหละ หมูสะเต๊ะน้ำจิ้มมันก็เป็นแบบของเขาแต่เราขอกินก่อน อร่อยถ้าหมูสะเต๊ะอ่ะจะว่าไปใครที่มาหลังเราเดี๋ยวต่อคิวแล้วนะ
จะเริ่มนั่งแล้ว
จะเริ่มต่อคิวแล้วนะคือคนเขาคนเยอะอ่ะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคนเยอะเธอใครมากินที่เนี่ยก็ต้องแบบเออแบบรอหน่อยนะเราตอนนี้เราก็รอประมาณห้านาทีแล้วเนาะหมูสะเต๊ะหมดแล้วอะ เพราะว่าเหมือนเขาคนเยอะด้วยแหละแล้วเขาก็แบบทำจานต่อจานอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรุงทีละจานรอไปก่อนก็ผ่านไปสิบนาทีนะ <laughs> ยังไม่ได้เพราะว่าออเดอร์มันเยอะคือคนอะเต็มร้านแหละแล้วก็คือโต๊ะหนึ่งก็จะสั่งประมาณ สามสี่ อย่างคือถ้าใครมาก็คือรอหน่อยของอร่อยต้องรอนะคะบรรยากาศร้านก็คือคืนสนุกสนานก็เธอแดกน้ำหมดขวดแล้วอะก็หาอะไรเล่นไป มาแล้วของเราไหมของเราไหมของเราไหมไม่ใช่ <laughs> ของโต๊ะข้างๆนะคะรอแป๊บนึงรอไปเถอะขนาดผู้ชายให้รอยังรอได้ทั้งชีวิตก็ก๋วยเตี๋ยวสิบนาทียี่สิบนาทีทำไมรอไม่ได้ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใดอ่ะมาแล้วมีบะหมี่จ้า แล้ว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 ดูหมูสับ เออมันน่ากินมากนี่ไส้เนี่ยอร่อยมากคือเขาอะเอาไปทำอะไรไม่รู้ว่ามันแบบ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งตักไปก็คือหมูสับเลยค่ะ หิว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 เธอส่วนอันนี้มันคือเกาะลอยเว้ยมันก็จะเป็นแค่หมูสับกับไส้ หกสิบบาท เราก็กินสองจานไปเลยนะคะเราก็จะตัก มาใส่อันนี้เพิ่มไป เพิ่มไป ให้มันเป็นจานเดียว มาเรามากินกันค่ะเขินนะเป็นแบบกินให้คนดู บะหมี่ คือได้มาแล้วเราไม่ปรุงเลยเพราะเขาปรุงมาให้แล้วเธอปรุงไหมเออไม่มีไม่มีไม่ค่อยมีคนปรุง ไส้ ไหนวะ อร่อย เราจะเอาอีกจานหนึ่งนะเทใส่รวมกันเลย จบให้มันจบ มันก็จะเยอะแบบนี้ค่ะอุ้ยมันเยอะมาก นี่ หมู กับ ตักไปก็คือเป็นหมูสับเลยอ่ะ อร่อยจริงๆกินแบบไม่ใส่เส้นก็ได้นะ แต่บอกเขานะใครที่แบบว่าไม่ค่อยกินเผ็ดอ่ะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาทำเผ็ด กินยำหนักยำเบาบอกเขาได้เลย บะหมี่คือลวกดี มันอาจจะมีเสียงคนอื่นรบกวนนะเพราะว่าร้านเขาเล็กแล้วมันก็นั่งติดติดกันหมดเลยเธอนี่ หมูสับกับไส้ ชอบมากหมูสับไส้ โอ้เผ็ด กินน้ำก่อน อร่อย ทำไมวันนี้มันอร่อยกว่าพิเศษวะหรือว่ากูอัดคลิป ไส้โคตรอร่อยจริงๆไม่ได้โกหกมากินเถอะทุกคนไม่ไหวแล้วอิ่มมาก ก็คือกินเกือบหมด แต่ไม่หมดเผ็ดมากคือนี่เป็นคนไม่กินเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่าก็เลยแบบสั่งไปเผ็ดกลางไม่รู้จำไม่ได้ละคิดเงินจ้ะ อันนี้เท่าไหร่มาครับ อ๋อหกสิบหกสิบ สองจานนี้ก็คือร้อยยี่สิบบาทนะครับที่นี่เขาไม่รับเงินโอนนะรับเงินสด จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เป็นอีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบแล้วก็เป็นร้านที่ก็ชอบมากินตอนเมาด้วยอะไรด้วยเขาปิดดึกเปิดห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นปิดตีสองมั้งแต่ว่าที่จอดรถอ่ะก็จะไม่มีเนาะก็เอาไปจอดตลาดอินดี้แล้วก็เดินมาถ้าขับรถมาแต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็แอบจอดเป็น feel เป็นไรวันนี้ก็เสียหายไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะก็คิดว่าร้านฝั่งธนก็เลิศกว่าไม่สิอย่าไปบัฟขนาดนั้นร้านฝั่งธนก็เป็นอีกตัวเลือกนะคะที่จะมากินก็เนี่ยตอนเนี้ยทุกคนรอคิวแล้ว มันมีการรอคิวกันเกิดขึ้น นะคะก็ใครสนใจที่จะให้ไปกินร้านไหนแถวฝั่งธนคอมเมนต์มาได้เลยก็คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า